ใครมันจะเก่งกว่ากัน
เอาเอา
หยิบดาบขึ้นมา สู้กับกูให้มันรู้ไปเลยว่ามึงกับกูใครเก่งกว่ากัน
ไม่หรอกพระเจ้าค่ะหม่อมฉันไม่สู้หรอกพระเจ้าค่ะ
ทำไมมึงถึงไม่สู้อะ
เพราะหม่อมฉันไม่อยากสู้
ทำไมมึงถึงไม่อยากสู้
ถึงสู้ไปแล้ว พระองค์ก็สู้ไม่ได้
มึงว่าไงนะไอ้ วีรเสน
โอ้โอ้ ทำไมโหดร้ายขนาดนี้
มึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้วอน
มึงบ้าแน่ มึงบ้าแน่
กูโดนตบแกไม่เห็นหรือไง
ก็ตบล้มเป็นพิธีหน่อยมึงนอนพับภาพเลยนะ
ก็ฉันมันลิเกจะบทบาทลิเกจริงจัง
ลิเกบทบาทมึงเล่นเหมือนไม่เต็มบาทว่ะ
กูบอกให้มึงหยิบดาบขึ้นมาสู้กับกู
หม่อมฉันไม่สู้พระเจ้าค่ะ
ทำไมมึงถึงไม่สู้
เพราะไม่อยากสู้
ทำไมมึงถึงไม่อยากสู้
ถึงสู้ไปแล้วพระองค์ก็สู้ไม่ได้
มึงว่าไงนะไอ้ วีรเสน
เออ ล้มเท่านี้เขาก็รู้ว่าโดนตบ โอ้ถ้าลุกไม่ขึ้นไปไงเอามาพาดแดกมึงอะ
หยิบดาบขึ้นมา
หัวใจละลัวตัวสั่นยืนกัดฟันแน่นจี
เฮ้ย เฮ้ย มึงจะไปไหน
ชิบหายแล้วหมอปลาอยู่ไกลซะด้วย
ทำไมอ่ะ
จะให้มาตีไอ้นี่ไม่ต้องทุบศาลแล้ว
ไอ้วีรเสน คนนี้ มันเห็นที จะต้องสู้ อยากตัดหัวมันเสียให้กระเด็น เสียดายว่ามันเป็น ลูกกู